สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา สวัสดียามแลงของวันที่ 3 ตุลาเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตนำเสนอผลงานเพลงหมอลำนะครับผม รอเด้อคนทางบ้านนะครับ เป็นนะครับหมอลำแนวชีวิตจริงของผมนะครับ โดยอาจารย์ขวัญชัย ศรีหงษาเป็นผู้ประพันธ์ให้นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่จังหวะและดนตรีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากคอมเมนต์แหน่ก็แล้วกันนะครับ สิลองร้องสดให้พี่น้องเฮาได้ฟังเบิ่งว่าเนื้อหาสาระมันเป็นจั่งใดนะครับ เชิญรับชมรับฟังเลยครับผม ละมาตั้งแดนไกลบ้าน เป็นทหารตามหน้าที่ คิดฮอดบ้านอีหลี คิดฮอดอีพ่อเจ้า โอ้ยน้อเฒ่าว่าอยู่เฮือน ละบางทีนอนน้ำตาเปื้อน อยากเมือเดแดนอีสาน หวังว่าคงบ่นานสิได้หวนน้อคืนบ้าน พ่อคงตั้งตารอลูกอยากจะหวนคืนอีสาน ลงใต้ไปนานเป็นทหารรับใช้ชาติ ลูกยังห่วงหาไม่เคยได้ขาด ถึงจะยากถึงจะลำบากลูกก็จะทน ทนอดกลั้นนอนหนาวสะบั้น คิดฮอดอีพ่อ หาลางเทื่อคิดพ้อ คิดเห็นหน้ายังหาย อดบ่ได้ใจยังหายกังวล ไกลบ้านมาโดน คิดเห็นคนทางบ้าน ต้องอดกลั้นคงบ่ได้โดนต่าว ส่งเสียงลำเจ้าๆ ลมนั้นให้ส่งถึง ความในใจของชายชาติทหาร ภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในมันหมองหม่น คิดฮอดเด้น้อ คิดฮอดอีพ่อ ผู้รอทางเฮือน ทนเด้อคงบ่หลายเดือน ลูกสิเมือไปยาม นาข้าวน้ำ ฝากเป็นเสียงลำถาม เป็นกลอนลำถามข่าว ดึกมาหนาวอยู่บ่ ไผน้อเบิ่งแยง ใกล้สิแจ้งยามบ่อนไกลขัน เรื่องข้าวปลาอาหารไผดูแลเจ้า รอคอยเฝ้า เมือสิได้โดนต่าว เมือไปดูแลเจ้าคงสิได้อุ่นใจ หากมีเวลาลูกจะรีบหวนกลับ ตะวันลาลับ เย็นลมหนาวคิดฮอดบ่เซา รอเด้อคงบ่นานซา รอเด้อคงบ่นานซา อยากเห็นหน้าให้อดใจไว้ก่อน เบิดหน้าที่คงสิได้ย้อน ได้ย้อน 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 คืนกำนั่นละแม่นอีสาน จากบ้านมานาน เฮาสิได้คืนถิ่น เมือไปกินข้าวเหนียวซุปบักมี่ ปลาไหลต้มคั่วอีนวล โอ้นั่นละนานวลในนา ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อเจ้า ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อเจ้า เบิ่งแยงเจ้าของดีๆ เด้อเจ้า สิกลับคืนต่าวบ่โดนซา บ่โดนซา เป็นจั่งใดแน่น้อครับผม ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ อ้ายคนศรีสะเกษนำแน่ครับผม สวัสดีครับ